ไม่นาน นิดเดียวได้ไหม
สวัสดีครับ
ฮะ
เร่งรีบมากๆครับ
แต่งตัวมาถูกธีมนะอันนั้นนะผิด
<laughs> เร่งรีบไปหน่อย
เอามาไง
อ่า
อาดังเป็นไงบ้างต้อง
มาต้องมาด่วนกันด่วนเนาะ
เว้นมาขนาดนั้น
ดีใจครับผมที่ได้มางานแล้วก็มาคู่กับจุงงานแรกเลยครับ เราก็ หวังว่าพี่ออฟจะหายจากโควิดเร็วๆนะครับผม
อ่า
แต่วันนี้เราก็ดูเตรียมพร้อมนะชุดก็คือตรงตามธีมเลย
ใช่ อ๋อพอดีผมอยู่ที่ตึกฮะ เรียนเต้นอยู่แล้วอยู่ดีๆเขาดังลูกมามีงานนะ
อ่า อ่า
<laughs> เปลี่ยนชุดจับเปลี่ยนชุดตรงนั้นเลยครับผมแล้วจากตึกมานี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
โอ้ อ่า
มายังไงอะ
ก็เลย อ๋อคือมากับคุณแม่
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับผม
พี่นึกว่าเว้นมอเตอร์ไซค์มาเหมือนจุง
อ๋อไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยฮะพยายามหาแล้ว
ตื่นเต้นไหมที่เราต้องแบบว่าฉุกเฉินแล้วมางานด่วนขนาดนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นยันพี่ยุ้ยเลยฮะผู้จัดการก็ตื่นเต้น
อืม
<laughs> ครับผม
เราคิดไหมว่าเราจะมาทันหรือเปล่าแบบมีลุ้นไหมคะ ตอนที่ระหว่างทางเดินทางมาเนี่ย
อ๋อคือ งานโพสต์6 โมงฮะ6 โมงผมยังอยู่ตึกอยู่เลยฮะก็รู้ว่าไม่ทันแน่ๆ <laughs> ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่เหงาแล้วเนาะจุงมีเพื่อนมาเราตอนแรกมาคนเดียว
ไม่เหงาแล้วครับแต่ตอนนี้ผมแฉะมากเลย
โอ้ยเหงื่อเยอะจริง
เหงื่อเยอะมากตอนนี้ผม จะเป็นอันนี้ละ
เมื่อกี้ถามเรื่องซีรีส์ไป
ครับ
เออ
อ๋อ
เอาดังมาก
ครับผม
ไหนลอง
เมื่อกี้เออ
ฝากก็ได้
ดังมากดังรองมาก
อ๋อฝากซีรีส์ใช่ไหมครับผม
ไม่ต้องฝากเล่า
เป็นไงแบบ
อ๋อ
เลยความรู้สึก feedback ซี
feedback ซีรีส์ตอนนี้มัน
อ๋อ
รีส์
feedback ดีมากอะไรอย่างงี้
อ๋ อ feedback ซีรีส์ตอนนี้ก็ดีครับผมผมก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบคอยติดตามชอบตัวละครดาวเหนือคาบคลื่นแล้วทุกตัวในแล้วแต่ดาวเลยนะครับผม ใช่คืนนี้ก็ EP 3แล้วก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงใช่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยว EP 3ก็จะ on แล้วครับอยากให้ทุกคนดูครับผม
จริงๆแค่สองซีรีส์สองตอนมันก็คนก็จิ้นก็อะไรกันแล้วเนาะ
อ่าครับผมก็ขอบคุณมากๆคือ
ความรู้สึกเราเป็นไง
เอาจริงๆผมรู้สึกแบบตั้งแต่เล่นซีรีส์อันนี้มาเนี่ยผมรู้สึกแบบ รู้สึกทุกอย่างมันเร็วมาก
อืม
คือตั้งแต่วัน cast
อืม
เราก็แบบแป๊บๆก็ฉายแล้วมันแบบ ตื่นเต้นตั้งตัวไม่ทันทำตัวไม่ถูกเลยใช่
เออ การทำงานกับจุงเป็นไงบ้างอะ
อ๋อคนนี้ไม่อยากโม้ครับผม professional มากๆคือื
อ ม
<laughs> คือตอนเล่นซีรีส์ด้วยกันเนี่ยคือตอนเขาทำงานเขาตั้งใจทำงานมากๆแต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรเราก็แบบมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับผม
อืม อ่า
ใช่
เห็นบอกว่า2 EP เนี่ยคือดูอยู่ด้วยกัน EP 3เนี่ยมาขนาดนี้แล้วจะดูด้วยกันไหมคะ
โอ้โห
ต้องมาดูหนัง
<laughs> ต้องดูด้วยกันแล้วล่ะครับขนาด่นี้ใช่
ใช ใช่ผมจริงๆแล้วก่อนที่พี่ยุ้ยจะโทรมาครับก็คือตอนแรกผมก็คุยกับดังว่าเอ้ยวันนี้ดูยังไงดีอะไรเงี้ยงั้นวันนี้ลองแยกกันดูแล้วกันอะไรเงี้ยเขาก็ดูบ้านอะไรเงี้ยแต่เหมือน เอ่อ
กระทันหันงานกระทันหันมาเจอ
โชคชะตาโชคชะตาเล่นงานนะครับก็แบบมาได้มาดู
โชคชะตา
EP 3ด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่
เมื่อกี้จุงบอกว่า มีหนังที่อยากจะดูกับดังเรื่องหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือเรื่อง
Doctor Strange หมอแปลกหมอแปลกครับ
อ๋อหมอแปลก
เรายังไงบ้างที่เขาอยากดูกับเราเนี่ย
ครับ
อ๋อดีใจแล้วครับคือเขาดูเรื่องอะไรก็ได้ครับผมแค่ดูกับเขาก็พอครับผม
เนี่ย อ่ะ อ่า อ่า
<laughs>
อยู่โอเค
พูดถึงชื่อด้อมนิดนึงเมื่อกี้จุงเล่าให้พี่ฟังแล้วว่าเรื่องชื่อด้อมเราอะช่วยเราช่วยกันคิด
ครับผมใช่
ช่วยกัน brainstorm
อ๋อดุงจังใช่ไหมฮะ
เออเป็นไงบ้าง
อ๋อคือเอาจริงๆมันไม่มีอะไรมากครับผมก็คือดังจุงกับจุงดังมาบวกกันเฉยๆฮะคนก็เรียกผิดกันบ่อยแบบเออจุงดังดังจุงดุงจังอะไรเงี้ยบางทีก็หลุดออกมาจากปากเราก็ เออดีเนาะ
อืม
แบบมีความน่ารักคาวาอิเล็กๆ
อืม คาวาอิ เออ
คืออยากให้แบบว่าเราสองคนดูเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
<laughs>
feel นี้
อืมใช่ครับผม
มีแบบว่าคือแบบมาทันทีเลยไหมว่าเอ้ยเอาอันนี้เลยอะไรเงี้ยมีแคนดิเดตอื่นอีกไหม
จริงๆมันก็อันนี้เลยนะ
อันนี้เลยครับไม่มีแคนดิเดตอื่นเลย
แค่ ใช่ใช่ครับ
ใช่
เรียกว่าใจตรงกันเลย
ใช่
อ่ะโอเคงั้นให้ฝากกันดีกว่าค่ะฝากดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ฝากติดตามของเราสองคนด้วย
มาเลย
ครับผมฝากซีรีส์แล้วแต่ดาวนะครับผมทุกวันศุกร์เวลา 20:30 นทางช่อง GMM 25 นะครับคืนนี้ก็ EP ที่ 3 แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ครับผม
เสริมไหม
ไปนะครับ ก็ ครับวันนี้ก็มีฉากหลายๆฉากใน episode 3ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ถ้าฝากอยากจะฝากก็มีฉากริมสระครับผมไงก็
นี่
<laughs> ก็ ฝากด้วยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ เนี่ย พี่ถ่ายรูปนางกันนะคะสองคนค่ะดุงจังดังจุง หนึ่งสองสาม สวยให้เลยอีกรูปนะคะลูกอ่ะอีกทีค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ครับหน้าเลย
หันไปพี่หน่อยหันมาทางนี้
อืม
ร้อนจริง
ไหวไหม
ดูในนี้ร้อนมาก ได้อยู่นะ
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ต้องนี้นะคะ ต้องนี้นะคะ ลมมาหรือเปล่า โอเคค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ่ะมามองกล้องพี่เลยลูกหนึ่งสองสามสองคน ขอ mini heart หน่อยลูก ดีงามครับ โอเค
ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยว
หนึ่งสอง อีกลูกครับ
ขอตรงกลางต่อเลยค่ะ ต้องนี้ค่ะ นี่แต่นี่ข้างหลังจ้าข้างหลังเลยจ้าข้างหลังนี่ตัวนี้ตัวนี้ กล้องพี่ต่อนะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามจ้า กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเขายกโต๊ะออกให้นะคะ เดี๋ยวกล้องนี้นะคะ เขาจะยกโต๊ะออก
ก็คันครับ
เดี๋ยวเอาใหม่กล้องนี้ใหม่กล้องครับหนึ่งสองโอเคครับมันยกมันต้องสาวไม้ กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับต้องสาวไม้
รับแล้วติด
ตรงนี้นะครับไหนต่อกล้องนี้จ้า
ไม่เอาแล้ว
ไม่เป็นไรจ้าอย่าเพิ่งจ้า
เราต้องออกไหมคะ
ไม่ต้องละค่ะต้องมีแล้วก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเก็บสาวมาขวาหน่อยครับมาขวาหน่อยกล้องนี้ครับ
ไปกับผม
ข้างบน
พี่นิวพี่กิน